เดี๋ยว เดี๋ยวยายไรจะไปตรวจอยู่บนรถว่าใครไปติด ใครไปติดรถยายไร เดี๋ยวเถอะ
มันว่าติดกันเต็ม
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยเหี่ยวไปเลย
ออกว่าอันสติกเกอร์น่ะ
ออกอยู่
เออ ผุนอยู่ในรถก็มี ฮะเปลี่ยนประตู
ไม่มี
โอ้โหลำแพนได้อะไร โอ้โห แน่ ครับปิด ไป เข้าไปบ้าน เฮ้ย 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 ตึง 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 ตึง
มาแล้วมาแล้ว
สองรอบแล้วนะวันนี้น่ะ เซเว่นเนี่ยสองรอบแล้วนะ
สองรอบ
พอกันแล้วนะเซเว่นเนี่ย
อะไรได้อะไรมา
เป็นตัวเป็นตัวกินขนมพ่อการชัยแล้ว
บอย
ไม่แต่คอยกินน้ำเขา
สื่อว่าเป็น
ได้สแตมมา
ไม่ใช่ไม่จะแต่มันเก่า
ไหนกินด้วยหน่อย
เหรอ
กินด้วยหน่อยไอ้เบนนี่กินด้วยหน่อย
ได้ลูก
ยายหวาไปไหนน่ะยายหวาเรียกยายหวามาดู
ยังไม่มาเลย
ป๊าดคุณยายหวา คุณนะ
สแกนใบหน้าตั้งแต่
มาเหรอ
ลำเพลินกับลำเพลินไม่ไปไม่ได้
นั่งหนาบอก ยายหวา ยายหวา ยายหนูจะแก้หนาบ่ได้ติ มันบ่ให้ได้จับสแกนแล้วบ่จัก
อืมบ่ทันได้เฮ็ดเลย
ข้อยคือเฮ็ดคราวเดียวคือได้โลด
โอ้ข้อยจนปวดเอ็นคอเบิดแล้วมันบอกข้อยตอดเงาจนข้อยปวดเอ็นคอแล้ว
มันแจ้งเกินไปหรือเปล่า
ข้อยเปลี่ยนมุมแล้วเดี๋ยวข้อยเปลี่ยนทาง โอ๊ย จนว่าข้อยเมื่อยเลยข้อยท้อแล้ว
มา มา มามาสแกนหน้าแทนยายนุ้ยหน่อย
หือ
มื้อนี้เราคือสิบ่กินข้าวแลงหรอกเนาะ บรรยากาศยามแลงๆนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นกำลังประชุมกันอยู่ครับ เป็นอะไร ง่ายๆนะ <laughs> ฮะมาทางหลังนี่ก็ได้ครับ ไปแล้วครับไปเลย โอ้ แล้วแต่อะมื้อแล้วแต่งวดคือกัน พี่น้องครับบรรยากาศยามแลงๆครับ บักแตงยายหวานเป็นจั่งใดน้อ ไปหยังน้อฮึ มาหาบอสบ่ มาหาบอสบ่
ผมมัน มาสร้างมาครับ
อ๋อ เพิ่นประชุม
มาต่างหากมาคนละ
เพิ่นประชุมอยู่
ผมมาส่งเดี๋ยวผมก็กลับ รถแห่อยู่บ่ครับเนี่ย
ฮะ
รถแห่อีก
แม่น เพิ่นสิเฮ็ดรถแห่
หน่วยสาม
บ่นะ สิเอามาแทนหน่วยใดบุ บ่รู้
ที่มีเพิ่นมีหน่วยสองหน่วยติ
เพิ่นสิเอามาแทน อั่น เพราะว่าเพิ่นคันหนึ่งเพิ่นสิปล่อยออก
โอ้
ปล่อยออกคันหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันสรุปอยู่
เออได้อยู่ตีแรก แต่ว่า ไปเจอซอยน้อยๆก็ยาก
บรรยากาศช่วงแลง ๆ ครับ อยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ มืดมาแล้วบ่ตกหมดมื้อมื้อนี้ มืดมาแต่ไม่ตกนะครับ อะไร ไปอีกเหรอ
ฮะ
ไปอีกเหรอ
ไม่
อ้าว ไม่ไป ไป ไปอีก อุ๊ย <laughs> ไปกวนยายบูดไป
ฮะ
ไปหายายบูด ยายบูด
ฮะ
ไปหายายบูด เพิ่นประชุมโดนเด้อ
ไปเซเว่นอีก
มา ตามมา ตามมา
ว่าไปเซเว่นอีกเหรอ
ไปตัดหญ้าไปลำเพลินไป ว่าง ๆ ไปหาตัดหญ้า ซื้อเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้า
ของเด็กมีด้วยเหรอ
มี ให้แม่เธอซื้อให้เลย
นั่นนั่น เรียน
ยายนุ้ยได้ยังไปดูแลยายนุ้ยก่อน ได้ไปหนู ได้ยัง โอ้ แล้วกินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้
เอา
กินข้าวแลงกับหยัง
ว่าเซียนนั่นเฮ็ดเมียงให้เพิ่นนั่นแหล้ว
เมี่ยงหยัง
เมียงกุ้งเมียงหอยเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ย
เบียร์กุ้งเบียร์บักหอยไปสิ
อยากกิน
อบไก่ตัว
โอ้ย ปวดขาล่ะ
เจ้าโอ้บ่เลี้ยงไก่ปวดขาลันเลยเนาะ
แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าเด้อ
เลี้ยงไก่ปวดขาลัดเลย ไม่ได้ไก่ออกมาสับ
รถคันนี้ก็เลยจอดนี่เลยเนาะ <laughs> มินิ ไม่มีมุมจอดเนาะ พี่สองเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้กี่คลิปเอาฮะคลิปเดียวเอาเดี๋ยวว่า
จริง เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายเย็นอีกคลิปหนึ่ง
ไปทำอะไรอยู่ได้คลิปเดียว
ไม่ก็ตีเขาไอ้นี่ซ้อมไงเสียงไม่
ซ้อมไม่เกี่ยว
ก็เลยไม่ได้ถ่าย
ไม่เกี่ยว
ยายไปใส่
ย่าอยู่ทงหน้า
อยู่นาครับ
เออ
ฟูนงงง
มีบักตูมบ่ขอเบิ่งให้พี่นะจะได้สั่ง
มะตูมมี
มี
ไม่ใช่สั่งร้านบ้านเก่าบ้านยาง
มีบักตูมกับมี
สิอันอีนี่อีกแล้วบ่
มีอีกแล้วบ่
สิอัน
สั่งอีกแล้ว
บวงสรวงอีกแล้วบ่
แม่
มือใด
เมื่อใดนะ
สิบเก้านี่แล้ว
โอ้ยหลายมืออยู่สิบเก้า
ไว้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ดอก
มือนี้สิบสี่อีกหามือพุ่น
สั่งสั่งไว้เดี๋ยวใกล้ๆนั่นแล้ว
ไหนได้อะไรมากินหน่อยมาชิเอ้าเป็น
แล้วหายายแม่ยายก็ไปตะนา
โอ้ มามาจะจะให้เรียกยายมา
บ่มีบักตูมบ่มีนะ
อ่ะ
บ่มีอันบ่มื้อนี้
บักพร้าวกล้วยหอมบักนัดขนุน
นี่นี่
อ๋อ
ฟักทองใหญ่สองหน่วย
นี่นี่นี่ นู่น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 
เดี๋ยวเราย่างผลไม้เก้าอย่างของเฮาอย่างละกิโล
เรียกเอานะนู่นยายหวาเรียกสิยายหวาเฮ้ยเห็นไหมนู่นนู่นไปไหมหายายหวาไหมนู่นเห็นไหมนู่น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 ยายหวาเห็นไหมเห็นไหมเออ
บายบาย
ไปหามาเดี๋ยวขี่รถไปเนาะขี่รถขี่รถไปหนูไปใส่รองเท้าก่อนให้พี่แป๋วพาไปไปเอาไปหารองเท้ามา
นี่มานี่มาไปใส่น่ะ
ไปหายายหวา
มาหาน้าแป๋วหน่อยมาน้าแป๋วถามอะไรหน่อยเร็วๆมานี่ของใครนี่
เอา มามามา อืม
ผู้ใดตะพ่วงกุญแจ
อุ้ย
อุ้ยแพนแพนมีรถด้วย
อุ้ยมาดูรถไปไหมมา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 เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เอาเอาเอานั่น
อีหยังน่าจะไปหายายเด็ดดองดองแมันแก้วน้ำอ่ะ
ปิดประตูแล้ว
จะเบรกเบอร์
ยานบ่อยากออกมาทางนอก
ผู้ใด
นั่นล่ะ
ไผ
ให้ไปเขียวแม่หายายแต่ว่าบ่อยากออกมาทางนอกย่านอยากเข้าในเรือน
ย่านที่หยัง
บ่รู้
เนี่ยลมย่านแรงไปแต่
จะไปหยอดอีหยังกระดอกกระเดียโอ้ยเอาหอดรถหมู
ยายนั่นเท่ สิบบาท
หอดพวงกุญแจ
แล้วก็เอามาให้เฮาจับได้บัด
อยากกินแหนมเนืองเนาะพี่น้องเอ้ยอยากกินแหนมเนืองขี่ไปกินอุดรท่ามืออื่น
โพด
โอ้หนองคายไปกินหนองคายน้ำท่วมแล้ว
เลิศเลิศ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
ผักไม่มีแล้ว